ในหลวงทรงรับคนเจ็บเสียชีวิตเหตุไฟไหม้อาคารถล่มไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา วันที่ สี่ เมษายน หกสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศโทภักดีแสงชูโตผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปในพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ และเชิญพวงมาลาหลวงพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีและพวงมาลาของเจ้าคุณพระสินีนาถพิลากัลยาณีไปวางหน้าหีบศพนายสมัญญานิลธงนายอรรถพลท้วมทองและนายสุทัศน์เปลี่ยนกลัด เจ้าหน้าที่อาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ระงับเหตุเพลิงไหม้อาคารถล่มในหมู่บ้านกฤษดานคร สามสิบเอ็ด เขตทวีวัฒนากทม เมื่อวันที่ สาม เมษายนที่ผ่านมาณวัดศาลาแดงเขตบางแคกทม ในโอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่นายวีรพลทองสิริเจ้าหน้าที่อาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวณวัดศาลาแดงด้วยเวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น.หนูพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจิตภัทรไกรฤกษ์รองอธิบดีกรมราชเลขานุการในพระองค์ไปในพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพและเชิญพวงมาลาหลวงพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีและพวงมาลาของเจ้าคุณพระสินีนาถพิลากัลยาณีไปวางหน้าหีบศพนายธนภพประภัยเจ้าหน้าที่อาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ณวัดนครอินทร์อำเภอเมืองนนทบุรีในวันเดียวกันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตำรวจตรีชัยทัศน์บุญขำรองอธิบดีกรมบังคับการสำนักพระราชวังเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทาน ไปมอบแก่เจ้าหน้าที่อาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยที่ได้รับบาดเจ็บที่เข้าพักรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลต่างๆได้แก่นายอิทธิพลประสงค์ทรัพย์นายกฤษฎีสังนางนางสาวจิรพัฒน์นนทฤทธิ์นางสาวธิติรักษ์ทิมแตงและ นายสุรศักดิ์เปลี่ยนกลัดณโรงพยาบาลหัวเฉียวโรงพยาบาลธนบุรีสองและโรงพยาบาลวิชัยเวชหนองแขมในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ และพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ในการศพแก่ผู้เสียชีวิตด้วยยังความปลื้มปีติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ผู้ได้รับบาดเจ็บและครอบครัวผู้เสียชีวิตอย่างหาที่สุดมิได้